มาแล้วอีกหนึ่งคันจ้า ยาริส หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบเก้า งานนี้บอกเลยนะ ไม่ใช้งานโคตรน้อย เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองพี่คะนะคะ ราคาโคตรเบา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีประวัติดีพี่ไม่ต้องดาวมองหารถอีโคคาร์อยู่ แล้วชอบยาริสนะไม่ต้องคิดเยอะรุ่นนี้เอทีฟนะนะคะ รุ่น สี่ ประตูแบบซีดานนะคะ เรียกรุ่น เอทีฟ พี่จ๋าบอกเลยนะ ถ้าชอบนะสีแดงนานๆมีเข้ามาทีนะ ให้ดูสภาพเลยนะคะ ยังแจมยังว้าวพี่คะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานออกได้ทุกอาชีพนะ นักศึกษาจบใหม่นะคะ เริ่มทำงานใหม่นะคะ ดูแลให้พี่จ๋าไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแลกันนะคะอ่ะถ้าชอบแล้วนะคะ รีบจับรีบจองกันให้ไวดูคลิปนี้ อี พี นี้ให้จบจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ นะคะ บายเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะมาค่ำหน่อย อี พี นี้มาค่ำหน่อยพอดีติดงานนะคะอ่ะเรานะคะยังไม่พลาดการรีวิวรถสวยรถใหม่รถเดิมสภาพว้าวๆเลยนะคะ เครดิตดีนะคะ ประวัติดีนะจัดให้เลยฟรีดาวน์นะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญานะคะพี่จ๋านะคะถ้าชอบยาริสนะแล้วชอบ เอทีฟ ชอบรถอีโคคาร์นะคันนี้ห้ามพลาดเลยไม่ใช้งานโคตรน้อยแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เฉลี่ยนะคะใช้งานอยู่ปีละ หนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะโอ้บอกเลยใครได้ไปนะ สภาพนางฟ้านะคะสภาพนางฟ้ามากๆแล้วราคาหันจากป้ายแดงมาครึ่งหนึ่งนะคะพี่จ๋านะคะไม่ต้องหาเงินดาวนะคะ พี่บัตรประชาชนใบเดียวพี่จัดมานะคะ นักศึกษาจบใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มทำงานนะคะ อายุงานหนึ่งปีหกเดือนหรือว่ายังไงนะคะอ่ะไปที่ไหนไม่จบออกยากมาที่นี่จองจัดจบอิ๋วจัดให้นะคะ งานเร็วงานไวพี่ไว้ใจอิ๋วได้ไหมอ่ะถ้าพี่ไว้ใจอิ๋วพี่รีบจับรีบจองกันให้ไวดูคลิปนี้นะอิ๋วมานะคะ รีวิวความเดิมนะคะของน้องเลย สีแดงบอกแล้วนะคะ สีมงคลสีแห่งโชคลาภนะคะ ใครถือเคสนะ คนจงคนจีนหรือคนไทยก็ช่างนะคะ คนไทยชาติไหนก็แล้วแต่พี่ค่ะ สีมงคลอยู่แล้วสีแดงนะคะอ่ะใครนะชอบอยู่แล้วนะ หรือเป็นสีประจำตัวนะ บอกเลยนะ สีนี้นะไม่ค่อยมีเข้ามานะ เข้ามาแป๊บๆก็หายเข้ามาแป๊บๆก็ไปนะคะ บอกเลยค่ะนี้อย่างเดิมอย่างแท้นะคะ ทุกอย่างแท้จากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่รับกลับสีเราไม่ทำนะคะอ่ะเปลี่ยนเครื่องนะคะ ยกเครื่องเปลี่ยนเราไม่มีตัดแต่งเครื่องเราไม่เอาเกียร์เปลี่ยนเราไม่เอานะคะ ถ้าเล่มไม่ตรงเราก็ไม่รับพี่จ๋าถ้าไม่เกรด เอ ไม่ได้มาจอดอยู่ตรงนี้นะบอกเลยนะคะ ทุกอย่างนะ ถ้าได้มาอยู่ตรงนี้นะรถทุกคันบอกเลยสภาพดีสภาพคุ้มนะใครได้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะมาเริ่มต้นด้านหน้ากันบ้างดีกว่าตามสเต็ปเดิมเรานะคะพี่จ๋าไฟแท้นะ ไฟตาแท้ๆเลยไม่ได้มียกเบ้ามานะฮะไฟแบบ multi-reflector จัดมาให้แล้วเรียบร้อยคู่หน้าอย่างใสอย่างว้าวนะคะโลโก้แท้จากโตโยต้าพร้อมกับกระจังหน้านะคะกระจังหน้าสีดำตัดแดงนะคะโลโก้ไม่มียกเปลี่ยนใหม่แน่นอนพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะคะสีเหลี่ยมคมชัดนะคะสีเดิมฝากระโปรงเดิมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไฟนะคะออกออกทุกดวงนะคะใช้งานได้ทุกจุดนะคะอ่ะขออภัยนะวันนี้นะมาค่ำนะไม่สามารถเปิดด้านในให้แต่ถ้าพี่ชอบนะถ้าพี่ชอบรีบทักรีบจับรีบจองมาเดี๋ยวมีรายละเอียดให้นะคะส่งให้ทางแชททางข้อความ add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยหรือสายด่วนตามเบอร์นี้ให้นะคะเดี๋ยวทวนให้แบบช้าๆศูนย์ เก้า แปดนะคะเจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่พี่ขาถ้าชอบแล้วนะคะรีบทักให้ไวบอกเลยนะสีแดงมีคันเดียวด้วยนะยาริสเอทีฟสีแดงมีคันเดียวรถอีโคคาร์สายประหยัดนะนะคะสภาพเดิมสภาพแท้นะคะอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าใครชอบอ่าเดินที่จะเดินทางเดินทางบ่อยๆนะใช้งานรถเยอะๆนะแต่อยากประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงนะคันนี้ตอบโจทย์โคตรๆตอบโจทย์สุดๆกันไปเลยเอกสารออกง่ายไม่ยุ่งยากอนุมัติรับรถได้ภายในวันนะคะสามสิบนาทีรู้ผลเราจัดให้นะคะดอกเบี้ยเราเริ่มต้นได้นะคะดอกเบี้ยพิเศษที่ สองจุดเจ็ดเก้า ต่อปีเท่านั้นนะคะพี่ไม่ต้องห่วงนะไปซื้อรถมือสองทุกวันนี้นะซื้อรถมือสองมาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะคะดอกเบี้ยนะเหมือนรถอ่าป้ายแดงเลยเราสู้ได้นะคะแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะแม็ก two-tone จากโรงงานนะคะแม็กแท้จากโตโยต้านะคะยางแท้ยางเดิมนะคะใช้งานได้อีกยาวๆคุ้มๆเลยพี่จ๋าดิสเบรกยังอยู่ครบเยอะๆเลยนะนะคะเราดูแลเราสปาให้เต็มที่นะพี่จ๋านะคะรถไม่สวยเราไม่ปล่อยออกไปนะคะกระจกข้างใช้งานได้นะคะพร้อมกับไฟเลี้ยว มากับกระจกข้างมาให้แล้วเรียบร้อยติดฟิล์มพร้อมใช้นะคะมือเปิดเป็นสีโครเมียมนะคะเหลี่ยมสีนะคะเหลี่ยมสีนะคะให้ดูสภาพรอบคันนะอ่าด้านบนก็ได้นะอ่านี่เห็นไหมนะคะ ไล่ฝ้านะคะไล่ฝ้าตัดหมอกใช้งานได้ปกตินะพี่หาเชื้อเพลิงใช้เป็นแบบเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ได้หมด อี ยี่สิบ ได้นะพี่จ๋าคันนี้นะตอบโจทย์ความคุ้มค่าความประหยัดความสวยความงามนะอ่ะไฟท้ายนะไฟท้ายไม่มีรอยแตกลายงานแน่นอนนะคะไอ้น้ำไม่มีเข้านะคะรอยรูอะไรไม่มีใดๆทั้งสิ้นเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านท้ายนะอ่ะ ห้องเก็บของด้านท้ายนะเปิดฝาท้ายเข้ามานะบอกเลยมีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้เรียบร้อยนะคะด้านท้ายกว้างๆนะคะย่าถ้าอยากดูนะพี่รบกวนทักเข้ามาเลยนะคะต้องขอประทานอภัยจริงๆนะคะวันนี้มาค่ำไม่มีกุญแจเปิดให้นะเดี๋ยวถ้ายังไงนะถ้าชอบนะพี่ติดต่อเข้ามานะเดี๋ยวรีบนะคะดูแลบริการนะคะรุ่นนี้ยาริสเอทีฟตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ตรงกับเล่มทะเบียนจดเป็นสีแดงให้เรียบร้อยจ้านะคะ ป้ายทะเบียนนี้พี่แคปมาเลยนะคะ เสาอากาศได้แบบครีบฉลามมาให้นะคะพี่จ้าแม็กเอ่อครีบฉลามเธอเดิมแท้นะไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนนะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะพี่นะนะคะ ได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นตลอดอายุสัญญาอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะพี่จ๋าถ้าชอบแล้วนะรีบจับรีบจองกันให้ไวนะคะแล้วนะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานนะเรามีสถาบันการเงินรองรับมากกว่า สิบ สถาบัน หรือจะซื้อสดก็ได้มาดูแลกันนะคะซื้อกันซื้อไปแล้วนะอิ๋วมีวารันตีให้นะคะดูแลให้ดูแลเครื่องดูแลเกียร์ให้นะจ๊ะพี่จ๋าถ้าชอบนะถ้าอ่าไม่เหลือบากกว่าแรงถ้าอิ๋วให้ได้อิ๋วจัดให้นะคะสายเปย์ต้องเซลล์อิ๋วอยู่แล้วสายด่วนสายเร็วสายไวงานด่วนงานเร็วงานไวต้องเซลล์อิ๋วแน่นอนนะคะพี่จ๋าไม่ต้องคิดเยอะไปที่ไหนไม่จบเซลล์อิ๋วจบแน่นอนนะคะพี่จ๋าขอแค่จริงใจต่อกันเดี๋ยวจัดให้นะช่วยเหลือเต็มที่นะบริการเต็มที่ดูแลนะคะดูแลอ่า ทุกท่านนะคะดุจญาติมิตรแน่นอนนะคะอาชีพไหนนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะนะคะมีทางออกให้เสมอพี่จ๋านะคะอ่ะแล้วนะคะคันนี้นะได้ daytime running light มาให้แล้วเรียบร้อยนะพี่จ๋านะคะไฟคู่หน้านะเส้นสายสวยงามใช้งานได้ปกตินะนะคะแล้วก็นะคะฝากระโปรงแท้ฝากระโปรงเดิมพี่ไม่ต้องห่วงนะนะตรงไหนไม่แท้ตรงไหนไม่เดิมพี่เอามาเลยอ่ะหรือถ้าตรวจพบว่าพลิกคว่ำจมน้ำนะพี่หาชนหนักมานะพี่เอามาจอดอยู่รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะพี่จ๋าอ่าแล้วก็ที่ที่เรานะรถสวยๆสภาพดีๆไม่น้อยๆนะมีเข้ามาอย่างเยอะเกรด เอ ต้องที่นี่เท่านั้นนะไว้ใจเพชรยนต์ได้นะสามารถเช็คประวัติบริษัทได้เลยเรามีรางวัลการันตีมากมายพี่คะอ่ะสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบแล้วนะคะดู อี พี นี้แล้วชอบแล้วนะคะต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดรถสวยๆเข้ามาแต่ถ้าชอบคันนี้แล้วนะคะรบกวนนะรีบทักรีบแอดรีบจองเลยนะคะช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปนะคะหรือกดลิงก์ได้เลยนะคะหรือนะคะถ้าด่วนไวจริงๆนะย้ำอีกที ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เซลล์อยู่นะดูแลไว้ใจนะคะงานไวงานด่วนนะคะมีรถสไลด์ดูแลให้นะคะจัดจัดไฟแนนซ์นะเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลให้หน้าชานบ้านชานเรือนเลยไม่ต้องนะคะไม่ต้องแบบว่ามาให้เสียเวลาให้เปลืองค่าน้ำมันนะคะให้เสียเวลาทำมาหากินไม่ต้องนะเดี๋ยวดูแลให้นะคะรถสไลด์บริการให้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนเลยอ่ะไม่ต้องพูดกันเยอะชอบแล้วรีบจับรีบจองกันให้ไวสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าเดี๋ยวมาอัปเดตดูสภาพภายในให้ถ้ายังไม่โดนจองไปก่อนนะนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนึงสำหรับอีกคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีจ้า